อ่ะ ทุกคนสวัสดีด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดนะคะ เดี๋ยวเราจะจุดธูปขอโชคลาภจากเจ้าปู่เจ้าย่ากันนะคะ ใครเข้ามาแล้ว <coughs> ทุกคนจ๋า ใครเข้ามาแล้วฝากหน่อย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อย ปิดแอร์ให้ ฝากกดไลค์กดแชร์ ทุกคนจ๋า เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามากันก่อนแป๊บเดียวทุกคน เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามากันสักครู่เดียวนะคะ อ่ะ ทุกคนใครเข้ามาแล้วคอมเมนต์ว่ารวย ทุกคนจ๋า ใครเข้ามาแล้วคอมเมนต์ว่ารวยให้น้องติมหน่อยค่ะ เอ๊ะ หรือว่าหลายๆคนไปอยู่กับไลฟ์สดเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นหมดแล้วเนาะนะคะ เดี๋ยวส่องดูเลขธูปกันนะทุกคนนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะต้องปังกันละนะคะ อ่ะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ เดี๋ยวไอติมขออนุญาตจุดธูปนะ โอเค ขอโชคลาภเจ้าปู่เจ้าย่านะคะ เปิดโชคเปิดทรัพย์ให้กับเรานะคะ วันนี้นะ อ่ะ ทุกคนใครเข้ามาแล้วคอมเมนต์ว่ารวย เดี๋ยวแจก 100 ใครอยากได้เครดิต 100 บาทไหม ใครอยากได้ทุนไว้ซื้อลาวไหมคะ มีใครอยากได้ทุนไว้ซื้อลาวไหมเอ่ย พิมพ์ว่ารวยมาเลยนะคะ ใครอยากได้ทุนไว้ซื้อลาวพิมพ์ว่ารวยไว้เลยจ้ะ มา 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 ใครอยากได้ทุน 100 บาทนะคะ ซื้อลาวกันวันนี้ พิมพ์ว่ารวยเลยค่ะ ด่วนเลย ด่วนเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ใครอยากได้ทุนไว้ซื้อลาวนะ ไอติมขอประมาณแบบนี้นิดนึง ใครอยากได้ทุนไว้ซื้อลาวพิมพ์ว่ารวยค่ะ ทุกคนจ๋า
เพิ่มพลังเตรียมออกล่า
ใครอยากได้ทุนไว้ซื้อลาวนะ ขอโชคลาภบารมีเจ้าปู่เจ้าย่านะคะ เปิดโชคเปิดทรัพย์ให้กับเรานะ ทุกคนค่ะ เพิ่มเข้าไปแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องแอดมินส่งลิงก์ให้นะ น้องแอดมินกำลังส่งลิงก์ให้กับทุกคนเลย เข้าไปแล้วไปรับ 100 บาทนะคะ คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยจ้ะ เข้าไปแล้วไปบอกว่ารับ 100 บาทนะคะ สวัสดีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราส่องดูเลขธูปกันนะทุกคน ออกพรรษาแล้ว องค์เจ้าปู่เจ้าย่าเปิดโชคเปิดทรัพย์ให้กับเรานะคะ ขอบุญบารมีขององค์พญานาคราช ขอบุญบารมีของเทพเทวดา ขอบุญบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาประจำตัว เปิดโชคเปิดทรัพย์ให้กับเรา บุญใดๆ ที่ได้พึงกระทำมาในอดีต ขอให้ส่งผลถึงเราในวันนี้ ขอให้มีทรัพย์มีเงินเข้ามาในบัญชี ขอให้ปลดหนี้ได้บางส่วน ขอให้ปลดหนี้ได้เต็มจำนวน ใครที่ศรัทธาในบารมีขององค์เจ้าปู่เจ้าย่า ขอเอาเลขธูปนี้ไปลุ้นโชคเสี่ยงโชค แล้วขอให้ได้รับบุญบารมี ใครพิมพ์ว่ารวยขอให้รวยสมปรารถนาค่ะ นะคะ แจก 100 บาทให้ 40 คนค่ะ ทุกคนค่ะ แจก 100 บาทให้ 40 คน ใครไปก่อนได้ก่อน 40 คนแรกเท่านั้น ด่วนเลยค่ะ ในขณะที่เราส่องดูเลขธูปกันคุณผู้ชมค่ะ ในขณะที่เราส่องดูเลขธูปนะ ในขณะที่เราส่องดูเลขธูปกัน ในขณะที่เราส่องดูเลขธูป เราจะต้องเข้าไปรับเครดิต 100 บาท เริ่มค่ะทุกคนค่ะ ใครคลิกได้คลิก ใครคลิกไม่ได้ให้พิมพ์ว่ารวยไว้เลย เอาอย่างนี้ค่ะทุกคนค่ะ เอาอย่างนี้เลย ใครคลิกได้คลิกเลยค่ะ ใครคลิกก่อนได้ก่อน ใครคลิกก่อนได้ก่อนนะ พิมพ์ว่ารวยนะคะ ถ้าใครคลิกไม่ได้ให้พิมพ์ว่ารวยนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้เราจะโฟกัสหาเงินกันก่อนนะ โอเคไหมคะ ถ้าโอเคให้พิมพ์ว่ารวย ถ้าโอเคให้พิมพ์ว่ารวยค่ะ สวัสดี 150 คนดูด้วย อ่ะ ทุกคนพิมพ์ว่ารวยไว้เลยค่ะ ใครเพิ่มก่อนได้ก่อนนะ ทักเข้าไปหาน้องแว่นนะคะ แล้วก็บอกว่ารับ 100 นะจ๊ะ โอเคไหมจ๊ะ เขาให้โควต้ามาแค่ 40 คนเท่านั้น ตอนนี้ไม่รู้ว่าเต็มหรือยังนะคะ 170 คนดูทุกคนจ๋า วันนี้เราโฟกัสหาเงินก่อนเนาะ ได้โชคได้ลาภเราค่อยไป CF นะคะ ไปหา CF ตะกงตะกร้านะคะ กดตะกร้าของคุณเจนนี่เขานะ พิมพ์แล้วเหรอคะ โอเค คุณดอกไม้เรียบร้อยเนาะ เธออาจเป็นแผลใครบางคนบนโลกนี้นะคะ เป็น feel นี้เนาะ feel ร้องเพลงใส่แล้วเนาะ ทุกคนค่ะ มีคนเพิ่มเข้าไปหรือยัง ถ้าใครที่ยังไม่ได้พิมพ์ว่ารวย ให้พิมพ์ว่ารวยนะ ขอโชคลาภบารมีขององค์พญานาคราช ขอโชคลาภบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ เทพเทวดาแห่งทรัพย์ทั้งปวงนะคะ ขอจงมาเมตตาลูกหลาน ให้ลูกหลานทุกคนได้รับโชคลาภ ผ่านเลขธูปลาวพัฒนา ผ่านเลขแนวทางลาวพัฒนาในค่ำคืนนี้ ขอได้นำไปลุ้นโชคเสี่ยงโชคและขอให้ได้รับโชคลาภนะคะ ทุกคนพิมพ์ว่ารวย เดี๋ยวดึงเข้ากลุ่มกันไปรับ 100 นะทุกคนนะจ๊ะ ไปซื้อกับเขาแล้วรับ 100 ได้เลยนะจ๊ะที่รัก โอเคไหม ตอนนี้มีคนเพิ่มเข้าไปเท่าไหร่แล้วยังไงเอ่ย ตอนนี้คนเพิ่มเข้า ทุกคนค่ะ ถ้าเพิ่มเข้าไปแล้วต้องบอกเขาด้วยนะ ว่ารับ 100 นะคะ ถ้าไปแล้วไม่ได้บอกเขา เขาจะไม่รู้นะ โอเคไหม ถ้าไปแล้วไม่ได้บอกเขา ไม่ได้พิมพ์คอมเมนต์ว่ารับ 100 เขาจะไม่รู้นะคะ เดี๋ยวจะมาว่าไอติมว่า อุ๊ย ได้ไม่จริงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน ถ้าคลิกเข้าไปแล้วต้องไปบอกเขาด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ บอกว่ารับ 100 นะ โอเค เริ่มเลยทุกคน คลิกได้เลย คลิกได้ไหม ถ้าคลิกไม่ได้ให้พิมพ์ว่ารวย ถ้าคลิกไม่ได้ให้พิมพ์ว่ารวยค่ะ ถ้าคลิกไม่ได้ให้พิมพ์ว่ารวย พิมพ์หรือยัง ให้พิมพ์ก่อนนะทุกคน เขาให้แค่ 40 คนแรกเท่านั้นนะคะ ทุกคนค่ะ ไปซื้อกับเขาแล้วก็รับ 100 บาทได้เลย โอเคไหมคะ ตอนนี้น้องแอดมินทักแชทหาแล้วนะ คนที่พิมพ์ว่ารวยไว้นะคะ ตอนนี้ทักแชทหาแล้วนะ ก็คือเพิ่มเพื่อนเข้าไปแล้วก็บอกเขาว่ารับ 100 แค่นั้นเลยนะคะ พิมพ์ไว้เลยค่ะ โอเคไหม รับ 100 ตอนนี้เลข 1 มาแล้วทุกคนจ๋า 1 อะไร 10 หรือไม่ ใบแนวทางลงไว้ให้ในกลุ่มแล้วนะ เดี๋ยวลงให้อีกรอบหนึ่ง อีกแมตช์หนึ่ง อ่ะ ทุกคนอีกประมาณ 18 คนเท่านั้น มีใครจะเอาอีกเปล่า มีไผสิเอาอีกบ่ รับ 100 มีใครจะเอาอีกไหมนะคะ มีใครจะเอาอีกไหม 1 แล้วก็เลขอะไรเอ่ย 19 หรือเปล่า หรือ 10 อุ้ย แต่วันนี้ไอติมชอบ 0 จังเลยทุกคนจ๋า อ่ะ ทุกคนเคาะคำว่ารวยให้ติมก่อน 230 คนดู อย่าปล่อยผ่านทุกคนจ๋า อย่าเพิ่งปล่อยผ่านนะที่รัก 240 คนดูอย่าเพิ่งปล่อยผ่าน เข้าไปแล้วอย่าลืมทักไปบอกเขาด้วยนะว่ามาจากไอติมนะ ทักไปบอกเขาว่ารับ 100 นะคะที่รัก ทักไปบอกเขาว่ารับ 100 นะที่รักนะ ถ้าที่รักไม่บอกเขา เขาจะไม่รู้นะคะ เขาจะไม่ได้จัดโปรให้นะ <laughs> ที่รักต้องไปบอกเขาด้วยนะคะว่า สมมุติว่าเพิ่มเข้าไปปุ๊บอย่างเงี้ย ก็ทักไปบอกเขาว่า ข้อความแรกเลยคือรับ 100 โอเคไหม อ่ะ เริ่มเลยค่ะทุกคนค่ะ ไปรับโปรก่อน ไอติมขออีกประมาณ 20 คน ตอนนี้เข้าไปแล้ว 20 คน ขออีก 20 คนสุดท้ายไปรับโปรกับเขา โอเคไหมคะ ถ้าโอเคให้รีบไป โอเคบ่ ขออนุญาตนะคะ ให้ทุกคนเพิ่มเข้าไปตรงนี้เลย ลิงก์ที่อยู่ตรงข้างล่างนี้ แล้วไปบอกเขาว่ารับ 100 ก่อนที่เลขธูปจะหมดนะคะ อุ้ย เลขอะไรอ่ะ 18 เหรอ หรือว่า 19 ขอให้ธูปนี้เป็นธูปเปิดทรัพย์ให้กับเราทุกคนนะคะ ขอให้ธูปนี้เป็นธูปแห่งการเปิดโชคให้กับเราทุกคน ขอให้ธูปนี้เป็นธูปแห่งการปลดหนี้ให้กับเราหลายๆ คน เป็นหนี้แล้วก็ขอให้หมดหนี้ ไม่มีหนี้ก็ขอให้ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้ได้เงินไปต่อยอดต่อทุนในธุรกิจการค้าการขายของเรา จากโชคลาภในอากาศที่องค์ปู่องค์ย่าจะเมตตาประทานให้กับเรา ใครที่พิมพ์ว่ารวยขอให้สมปรารถนาในวันนี้ ใครที่พิมพ์ว่ารวยขอให้ได้รับโชคลาภจากบารมีนาคา นะฮะ อ่ะ ทุกคนใครอยากได้เดี๋ยวไอติมขออนุญาตเคาท์ดาวน์ให้อีกรอบหนึ่ง ให้ไปรับลิงก์ด้านล่าง ไปบอกเขาว่ารับ 100 เริ่ม ณ บัดนาวตอนนี้เลยค่ะ รับลิงก์ด้านล่างให้ไปรับกับเขาได้เลย ตอนนี้ไวๆ ให้ไวที่สุด ตอนนี้ไวๆ ให้ไวที่สุด ตอนนี้ไวๆ ให้ไวที่สุด ณ บัดนาว ร่ำรวยเงินทอง เปิดโชค เปิดทรัพย์ ไอติมขออีก 15 คน อุ้ยไปแล้ว ทุกคนค่ะ อีก 15 คนสุดท้าย มีใครจะเอา 100 ไหม 19 เรามาแล้วนะคะ ขอปลดหนี้ได้ปลดหนี้ค่ะ 19 เรามาละ ขอลุ้นอีกตัวเดียว 109 หรือไม่ เลขสุดท้ายขอให้เป็นเลข 0 ไอติมชอบมาก ไอติมชอบมาก ไอติมชอบมากๆ ชอบเวอร์เวอร์ อุ๊ย 1 1 อะไรอ่ะ 19 อะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่า 191 ขออภัยวันนี้เนาะ อ่ะ ให้อีกสามคนสุดท้ายคุณแม่รีบไปค่ะ ตอนนี้จะเต็มแล้ว โควต้าจะเต็มแล้ว ใครทักไปก่อนได้ก่อน ลิงก์ด้านล่างตอนนี้ให้ไวเลย ไปแล้วบอกว่ารับ 100 เริ่มเลยค่ะทุกคนค่ะ ก่อนธูปจะหมดนะคะ ขออนุญาตนับเคาท์ดาวน์สำหรับการแจก 100 ขออนุญาตนับที่ 10 ค่ะ 9 ค่ะ ลิงก์ด้านล่าง ทักไปบอกเขาก่อนว่ารับ 100 ตอนนี้เลย ทิ้งไว้ก่อนทุกคน ไปทักทิ้งไว้ก่อน อย่าพึ่ง อย่าพึ่งอันนี้ แล้วค่อยกลับมาดูอีกรอบหนึ่งตัวที่สามไวๆ นะคะ ไปเอาโควต้าไปเอาโปรไว้ก่อนทุกคนจ๋า ขออนุญาตนับถอยหลังนะคะ 9 8 ทักทิ้งไว้ก่อน ทุกคนเพิ่มเพื่อนลิงก์ด้านล่าง ทักไว้ก่อน ไปเอาไว้ก่อนเร็วๆ นะคะ เออ 9 แล้วค่อยกลับมาดูอีกรอบหนึ่ง แล้วค่อยกลับมาดูอีกรอบหนึ่งไวๆ ค่อยกลับมาดู มาดูตอนไหนก็ได้ ยังไม่ลบไลฟ์สด ทุกคนค่ะ ไปเอาก่อน ทักไปบอกเขาก่อนเร็วๆ ลิงก์ด้านล่าง อยู่ด้านล่าง ไวๆ อย่าให้เสียเวลา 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 ทักไปบอกเขาว่ารับ 100 ด่วนค่ะทุกคนค่ะ สำหรับสมาชิกใหม่ตอนนี้เลย ไวๆ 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 ทักไปนะคะ 9 นะคะ นับถอยหลังก่อนนะทุกคนค่ะ มันใกล้จะเต็มโควต้าแล้ว ไอติมขออีก 3 คนค่ะ 9 8 นะคะ 7 นะคะ ลิงก์ด้านล่างนะคะ สนใจเข้ากลุ่มลิงก์ด้านล่างเลยคุณน้องหนูนะคะ 6 นะคะ เข้าไปแล้วบอกว่ารับ 100 นะ ทุกคนไปอุดหนุนกับเขาได้เลยนะคะ ลิงก์ด้านล่างนะคะ 6 5 4 3 2 นะคะ 1 0 ตอนนี้เลย อุ๊ย 191 จริงๆ ด้วยเธอ หรือว่า 194 เนี่ย ว้าย 194 หรือเปล่าเนี่ย 194 หรือเปล่า ที่รัก 194 หรือเปล่าวะ 194 หรือ 191 นะทุกคนค่ะ 194 นี่มันรัฐบาลไทยฉันชัดๆ เลยนะ 194 นี่มันรัฐบาลไทยเลยนะเนี่ย อ่ะ ทุกคน ไอติมขออีกสองคนเร็วๆ ทุกคนค่ะ เข้าไปรับ ไปอุดหนุนเขาด้วยนะ ไปซื้อส่งโพยนะคะ 100 เขาแจกให้ ถ้าไปซื้อกับเขาไม่มีความหมายเด้อ เออ เขาแจกให้ 100 นะ ถ้าซื้อกับเขาก็คือเขาให้ส่วนลด 100 นะ โอเค อ่ะ ก่อนธูปจะหมดทุกคนค่ะ เดี๋ยวติมจะได้ปล่อยเลข วน วงในแล้ว อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตปล่อยเลขวงในก่อน ปล่อยเลขสั่งล็อกวงในก่อนจ้ะที่รัก ทุกคนแคปหน้าจอ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค นะคะ ดูแค่นี้พอ เดี๋ยวมันจะปิดกั้นนะคะ อ่ะ ทุกคนมีใครไปอีกแล้วหรือเปล่า แจก 100 เดี๋ยวไอติมให้อีกประมาณ 1 นาที อ่ะ เขาดาวน์ 1 นาทีแล้วกัน จับเวลาเขาดาวน์ 1 นาทีค่ะ แป๊บหนึ่ง ขออนุญาตจับเวลาเขาดาวน์นะคะ เออ จับเวลาปะ อ่ะ ไอติมให้ 2 นาทีปะทุกคน ไอติมให้ 2 นาทีค่ะ เริ่มค่ะ อ่ะ ทุกคนคลิกลิงก์ด้านล่างเริ่มเลยจ้ะ ไปรับ 100 ทุกคนเริ่มค่ะ ทุกคนไอติมให้ 1 นาที 1 นาทีค่ะ จับเวลา คลิกลิงก์ด้านล่างเข้าไปแล้ว ทักไปบอกเขาว่ารับ 100 ค่ะ ทุกคนใครอยากจะซื้อลาวนะคะ ให้เวลาอีกประมาณ 1 นาที คลิกลิงก์ด้านล่างเร็วๆ ทุกคนค่ะ ขออนุญาตเลย คลิกลิงก์ด้านล่างเลย ไวๆ แปลเลข 197 ใช่ไหม โอเค เลิศเวอร์นะคะ 197 นี่ก็เลขไทยติมนะเนี่ยสวยมากเลยอะ 197 194 นะ สวยมาก อ่ะ ทุกคนไอติมขอเวลาอีกประมาณ 1 นาที จับเวลานะคะ จับเวลาให้ละ โอเคไหม เข้าไปรับ 100 ก่อนที่รัก ไวๆ นะคะ ตอนนี้นะคะ ภายใน 1 นาทีเนี้ยเข้าไปก่อน แล้วไปซื้อกับเขา อุดหนุนกับเขาทุกคน อีกเจ็ดคนสุดท้ายปะ ไอติมให้อีกเจ็ดคนสุดท้าย ไวๆ นะคะ อ่ะ ให้อีก 1 นาที 1 นาทีนะคะ คลิกลิงก์ด้านล่างนะคะ คลิกลิงก์ด้านล่างนะ ไปเลย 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 เร็วๆ เร็วๆ ทุกคนคลิกลิงก์ด้านล่างนะคะ แล้วก็ไปส่งโพยกับเขาได้เลยนะคะที่รัก ตามนี้นะ โอเคนะคะ อ่ะ ให้เวลาอีก 30 วินาที คลิกลิงก์ด้านล่างไปรับ 100 ใครที่ออกจากไลฟ์สดได้เลย คลิกเข้าไปปุ๊บ ทักไปหาเขาปุ๊บ ออกจากไลฟ์สดเลยค่ะ ถ้าได้เลขแล้วนะคะ ถ้าได้เลขแล้วนะคะ อ่ะ อีกประมาณ 15 วินาทีสุดท้าย ขออนุญาตนับถอยหลังแล้วกันนะคะ แจกให้นะคะ เออ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ โอเค ขอให้ทุกคนโชคดีนะ เอาเลข ใครชอบเลขธูปตามเลขธูปนะคะที่รักนะ ล่ำลา ล่ำลาทุกคน สวัสดี